ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการหาค่าอินทิกรัลแบบไม่จำกัดเขตนะคะของฟังก์ชันพีชคณิตค่ะ
อินทิเกรต1บวก x ทั้งหมดกำลังสองหารด้วย square root x dx เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอโจทย์ลักษณะนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้ากำหนด u ก็จะไม่สามารถหาร x อีกตัวหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะ 1บวก x ทั้งหมดกำลังสองเป็นกำลังสองสามารถใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ สูตรกำลังสองสมบูรณ์คือ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าของเราคือ 1 หลังของเราคือ x กระจายตามสูตรเลยนะคะ ก็จะกลายเป็นอินทิเกรตหน้ากำลังสองก็เป็น1กำลังสองบวกอยู่กับ2หน้าหลังก็2หน้าคือ1หลังคือ x บวกอยู่กับ x กำลังสองก็คือหลังกำลังสองนั่นเอง ส่วนตัวที่เป็น square root x ข้างล่าง เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังได้ก็คือ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกส่วนออกมาเป็น 3 พจน์ได้เลย เพราะว่าส่วนทุกของทุกพจน์เท่ากันนะคะ เราก็สามารถแยกส่วนได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะได้กลายเป็นลักษณะแบบนี้ทำเศษให้เรียบร้อย แล้วตัวส่วนที่หารอยู่เนี่ยเป็นเลขยกกำลัง เราสามารถย้ายไปเป็นตัวเศษได้ โดยเลขยกกำลังเนี่ยเลขชี้กำลังที่เป็นบวกอยู่ ย้ายขึ้นไปเป็นตัวเศษก็จะได้กลายเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้กลายเป็น1กำลังสองได้1 เพราะฉะนั้น x กำลังเศษ1ส่วน2เป็นตัวส่วนย้ายขึ้นไปก็จะกลายเป็น x กำลังลบ1ส่วน2คูณอยู่กับ1ซึ่ง1เราจะไม่เขียนนะคะ แล้วก็2คูณ1ได้2ก็บวกอยู่กับ 2x นะคะ x ยังอยู่ แต่ x ตัวนี้อยู่ที่ตัวเศษเหมือนเดิม เลขชี้กำลังยังเหมือนเดิมก็คือกำลัง1ส่วน x กำลังเศษ1ส่วน2อยู่เป็นตัวส่วน สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ถ้าเกิดว่าเลขฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังไปลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น x ยกกำลัง1ลบ1ส่วน2 พจน์ต่อไปก็ได้กลายเป็นบวก x กำลัง2ลบ1ส่วน2ก่อนที่เราจะบวกลบเลขชี้กำลังนะคะ เราต้องดูก่อนว่าส่วนเท่ากันหรือยัง ถ้าส่วนยังไม่เท่ากันต้องทำให้เท่ากันก่อน โดยการคูณ 2 ทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะว่าส่วนของเศษ1ส่วน2เป็นส่วน2เราต้องการจะทำให้เป็นส่วน2ก็คูณ2ทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้น1คูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนก็ได้กลายเป็น2ส่วน2ลบอยู่กับ1ส่วน2อันนี้ส่วน2อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรนะคะ ส่วนตัวนี้2คูณ2ทั้งเศษและส่วนเช่นเดียวกัน ก็กลายเป็น4ส่วน2ลบ1ส่วน2บรรทัดต่อไปเราก็จะได้เป็น อินทิเกรต x กำลังลบ1ส่วน2บวกอยู่กับ2 x กำลัง2ส่วน2ลบ1ส่วน2ได้กลายเป็น1ส่วน2นะคะ แล้วก็บวกอยู่กับ x กำลัง4ส่วน2ลบ1ส่วน2ได้กลายเป็น3ส่วน2เมื่อเราจัดรูปได้กลายเป็นแบบนี้แล้ว เราสามารถกระจายอินทิเกรตกับ dx เข้าไปทุกพจน์ได้นะคะ เรากระจายเข้าไป ก็จะกลายเป็น อินทิเกรต x กำลังลบ1ส่วน2 dx บวกอยู่กับ อินทิเกรต 2x กำลัง1ส่วน2 dx แล้วก็บวกอยู่กับ อินทิเกรต x กำลัง3ส่วน2 dx แต่ละพจน์นะคะ x แต่ละตัวจะมีเลขยกกำลังทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะบวกกำลังเพิ่มเข้าไป 1 และเอากำลังทั้งหมดลงมาหารนะคะ ก็จะได้กลายเป็น x กำลังลบ1ส่วน2บวก1ส่วนด้วยลบ1ส่วน2บวก1แล้วก็บวกอยู่กับ2 2ตัวข้างหน้ายังอยู่นะคะ x กำลัง1ส่วน2บวก1แล้วก็ส่วนด้วย1ส่วน2บวก1แล้วก็บวกอยู่กับ x กำลัง3ส่วน2บวก1ส่วนด้วย3ส่วน2บวก1แล้วก็บวก c นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับตัวที่เขียวๆเมื่อกี้นี้ ก็คือถ้าเกิดเศษส่วนจะบวกลบกัน ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน เพราะฉะนั้นเราจะคูณ2ทั้งเศษและส่วน นะคะ คูณ 2 ทั้งเศษและส่วน เพราะว่าเราต้องการส่วน 2 ทั้งหมด เพราะฉะนั้นคูณ 2 ทั้งเศษและส่วน หลังจากนั้นเราก็สามารถบวกลบเศษส่วนได้แล้วนะคะ ได้กลายเป็นดังนี้นะคะ กลายเป็น x กำลังลบ1ส่วน2บวกอยู่กับ2ส่วน2กลายเป็น x ยกกำลัง1ส่วน2ส่วน1ส่วน2นะคะ แล้วก็บวกอยู่กับ 2x กำลัง3ส่วน2ส่วนด้วย3ส่วน2บวกอยู่กับ x กำลัง3ส่วน2บวก2ส่วน2ก็กลายเป็น x กำลัง5ส่วน2ส่วนด้วย5ส่วน2บวก4นะคะ หลังจากนั้นเราจะจัดรูปนะคะ ให้สวยงามกว่านี้ให้จัดเป็นรูปอย่างง่ายนะคะ เศษส่วนซ้อนกันอยู่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก1ส่วน2ก็เป็น2ส่วน1ส่วน1เราก็จะไม่นิยมเขียนนะคะ กลายเป็น2คูณอยู่กับ root x เพราะว่า x กำลังเศษ1ส่วน2เอากลับเข้าไปอยู่ใน square root ได้นะคะ ต่อไป 2 ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมจาก3ส่วน2กับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็น2ส่วน3 2คูณ2เป็น4นะคะ ก็กลายเป็น4ส่วน3ส่วน x ตัวนี้ก็อยู่ในรากที่2แต่ตัวเขายกกำลัง3อยู่นะคะกำลัง3ส่วน2ผลสุดท้ายก็จะได้กลายเป็นบวก2ส่วน5กับเศษเป็นส่วนนะคะ แล้วก็รากที่2ของ x กำลัง5แล้วก็บวก4ก็ถือว่าเสร็จนะคะข้อนี้